สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกูเล็กก็จะ มาเผาถ่าน เพื่อที่จะใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็มาดูกันเลยว่าจะเผากันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้มาก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้าเตา นะครับ เผาถ่านนี่ก็จะเป็นเตาแบบเตาอบนะครับ เตาโบราณ ที่ใช้เผากัน เราก็ใช้ไม้มีย้ายยูคา ไม้กระถินนรงค์นะครับ มาเผา เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน การหาไม้ ต่างๆเนี่ยก็จะหายากหน่อย เราก็จะใช้ไม้ที่อยู่ในสวนที่เรามีนะครับ เพราะว่าการที่จะไปหาไม้จากภายนอกก็หายากนะครับ ช่วงนี้ การขนส่งก็ลำบาก น้ำก็ท่วมถนนนะครับ แล้วก็ในแปลงนาก็จะมีข้าวอยู่ มันก็จะทำให้เราน่ะ สามารถที่จะขนถ่าย เอาไม้มาเผาได้นะครับ ช่วงนี้เราก็จะใช้ไม้ ในสวนของเราเองนะครับ มีไม้เล็กไม้น้อยเราก็ตัด ใส่เข้าไปได้นะครับ ผสมมันไปให้มันเต็มเตา โดยการเรียงนะครับ ผมก็จะเรียงในแนวตั้งนะครับ เรียง อย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเผา ก็ จะได้ ความร้อนมันขึ้นข้างบนเสร็จ ข้างบนเผาเสร็จก็จะยุบตัวลงไปได้ข้างล่างได้ง่ายนะครับ ก็จะทำให้เผาได้หมด ครับ ไม่มีเหลือ แต่เหลือก็ส่วนน้อยนะครับ ที่จะเป็นเศษเล็กๆน้อยๆเศษไม้ที่เผาไม่หมด แต่ส่วนมากจะไม่หมดนะครับ เพราะว่าเราก็จะดูควัน ด้วย แล้วก็ในการเผาเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้เองได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไล่แมลง น้ำส้มควันไม้นี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ช่วยไล่แมลงได้ ไม่ได้ฆ่านะครับ เป็นการไล่ ถ้าเราไปซื้อเขาก็ลิตรหนึ่งก็ตกประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเวลาเอาเข้าเสร็จ ตอนที่เผาเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เก็บน้ำส้มควันไม้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ไม้ก็ยังไม่เต็มเตาเราก็ต้องไปหาตัดเพิ่มนะครับ จะเป็นไม้ ที่อยู่ ตาม คันคูของเรานะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์ อย่างที่ในหลวงท่านว่า ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับเราก็จะมี ปลูกไม้ไว้ ก็ ช่วงนี้เราก็สามารถ ตัดมาทำฟืนได้นะครับ ครับหลังจากที่เราเอาไม้เข้าเตา เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเต็มแล้ว เราก็จะเอาใบไม้แล้วก็กิ่งไม้เล็กๆนะครับ มาปิด ไว้เพื่อกันลมนะครับ ไม่ให้ขี้โคลนไหลลงไปนะครับ ปกติเราก็จะใช้ฟางข้าวนะครับแต่ช่วงนี้ฟางข้าวเราไม่มี หาไม่ได้เราก็เลยต้องใช้เป็นใบไม้แทนนะครับ นี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่ คนสมัยโบราณ พาทำสืบทอดกันมานะครับ เราก็ได้อาศัยเรียนรู้ จาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ เราก็มาประยุกต์ใช้ต่อนะครับ เตาสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ถัง200 ลิตรเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็ มีท่อปูนบ้างนะครับ แต่ของเรายังใช้แบบเดิมอยู่นะครับอนุรักษ์ ของโบราณครับ พอใส่ใบไม้คลุม หมดแล้วนะครับเราก็จะมาผสมดิน ดินนี้ก็เราใช้ดินเหนียวจาก จอมปลวกนะครับ หรือว่าโพนปลวก เราก็ไปขุดมาเมื่อวานนะครับมาแช่น้ำไว้ ให้ดินนิ่ม จะผสมง่ายนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ เราก็ จะเห็นว่าผมจะเหลือรูไว้ด้านบน สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่เวลาเราก่อไฟ จุดไฟ เตาจะได้ติดง่ายนะครับเพราะว่า ความร้อนเนี่ยส่วนมากจะขึ้นข้างบน แต่ว่า รูระบายควันน่ะ เราจะเจาะลงไปด้านล่างนะครับ เพราะเป็นลักษณะของเตา ถ้า ไฟติดแล้วเราถึงจะปิดรูข้างบนนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้ดินแห้งก่อน สักประมาณ 1-2 วันนะครับ ถึงจะทำการเผาไฟได้ อันนี้เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ปล่อยให้เพื่อให้ ดินแห้งก่อนนะครับค่อยตกแต่งอีกทีนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาจุดเตาถ่านกันนะครับ ตามที่ผมได้เอา ฟืนเข้าไปแล้ว แล้วก็ ปิด เตาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ดินก็เริ่มแห้งแล้วผมก็เลยจะมาทำการจุดเตานะครับวันนี้ ก็ มันจุดยากนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันชื้นดินมันเปียกนะครับ ดินก้นเตามันเปียกก็เลยต้องใช้พัดลมช่วยนะครับ ในส่วนของรอยร้าวก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมก็จะ ใช้ดินติดอีกทีนึงครับ นะครับ ก็ใช้พัดลมช่วย จะได้ติดเร็วขึ้นครับ เนื่องจากว่าเตาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะ ขุดเพื่อที่จะ ให้ไฟจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนะครับก็เลยขุดลึกนิดนึง แต่ว่าเตาสมัยใหม่ ที่เขาทำกันก็จะเป็นระดับเดียวกันนะครับ ระดับเดียวก็หมายถึงว่าฟืนที่กองเรียงอยู่ข้างบนเขาก็จะจุดประมาณนี้นะครับข้างบนเพราะว่าอันนี้ผมขุดไปด้านล่างเพื่อที่ ให้ไฟขึ้นไปในลักษณะของ ขึ้นไปด้านบนครับเพราะความร้อนมันจะขึ้นด้านบน เราก็จะทำช่องไว้ด้านล่างของเตานะครับก็เลย แบบนี้อาจจะจุดยากเพราะว่าเราจะต้องส่งฟืนเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะ ให้ไปก่อไฟด้านใน นะครับเราก็จะจุดไปเรื่อยๆ ใส่ไฟเข้าไปเพื่อที่จะให้ ด้านในของเตาเนี่ยติดนะครับ พอติดแล้วหลังจากนั้นเราก็ถึงจะมาทำการเก็บน้ำส้มควันไม้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เตายังไม่ติด ยังไม่สามารถเก็บ น้ำส้มควันไม้ได้ครับ นะครับ ถ้าเราไม่มีพัดลมเราก็ ต้อง อาศัยแรงลมจากธรรมชาติครับ ช่วย แล้วก็ใช้พัด ช่วยนะครับ คนสมัยเก่าก็จะใช้ พัด ซึ่งจะสาน มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับมาพัด นี่ครับการ ทำเตาเผาแบบ โบราณนะครับ เตาอบแบบโบราณ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าเตาติดแล้วผมก็จะมาทำการเก็บน้ำส้มควันไม้กันนะครับ ครับสวัสดีครับ